สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องก้อยจะมารีวิวรถ HONDA Civic คันนี้นะคะ มาดูกันว่าคุณลูกค้าเลือกติดฟิล์มตัวไหนกันบ้างนะคะ ลูกค้า คุณลูกค้าเลือกติดฟิล์มเป็นฟิล์ม V-KOOL ค่ะลูกค้า โดยใช้เลือกบานหน้าฟิล์มความเข้มประมาณ 60% 60% ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นแพ็กเกจ Eco ค่ะ ก็คือรหัส X15 ค่ะ X15 ตัวนี้นะคะ แสงสามารถส่องผ่านได้ 17 สะท้อนอินฟราเรด 87 ป้องกัน UV 99 และก็ลดความร้อนรวมอยู่ที่ 69 นะคะลูกค้า แล้วเรามาดูรอบคันที่เหลือกันนะคะ ว่าคุณลูกค้าเลือกตัวไหนกันบ้างนะคะ รอบคันคุณลูกค้าเลือกเป็นแพ็กเกจ Eco เหมือนกัน ความเข้มประมาณ 80% โดยใช้รหัสเป็น X05 X05 ตัวนี้แสงสามารถส่องผ่านได้ 6.3 สะท้อนอินฟราเรด 83 ป้องกัน UV 99 และก็ลดความร้อนรวมอยู่ที่ 71 นะคะลูกค้า อันนี้คือบรรยากาศภายนอกรถนะคะ แล้วเรามาดูบรรยากาศภายในรถกันนะคะลูกค้า อันนี้คือบรรยากาศภายในรถนะคะ บานหน้าคือ X15 ความเข้มประมาณ 60% ที่เรามองจากด้านนอกเข้ามานะคะ อันนี้คือวิสัยทัศน์การที่มองออกไปค่ะลูกค้า แล้วก็บรรยากาศรอบๆคันนะคะ คือ X05 X05 ตัวนี้ความเข้มประมาณ 80 ค่ะ ที่เรามองด้านนอกเข้ามาไม่ค่อยเห็น แต่อันนี้คือบรรยากาศมองจากภายในรถออกไปนะคะ สนใจติดฟิล์ม V-KOOL นะคะ ติดต่อกูชัวการ์ดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องก้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วน้องก้อยจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ